ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่เจแปนแล้ว yes เราจะตั้งชื่อทริปนี้ว่า สู้ชีวิตไปด้วยกัน Lost in Japan ตึ๊ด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 ทุกคนเราจะไปแล้ว Bye bye Thailand Bye bye Bangkok
เดินเดินกันเถอะจะถึงแล้วทุกคน
จะถึงที่หมายถึงจะถึง gate
อยู่นี่มา 4 ชั่วโมงแล้ว
กำลังจะขึ้นเครื่องแล้ว
ทำ vlog ทำ vlog
ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่เจแปนแล้ว yes ตอนนี้เราขึ้นรถไฟรอบ9 โมง มันก็ไม่โฟกัสน้อยเวอร์ นี่คือสิ่งที่ซื้อมาเยอะแยะมาก คือไม่ได้ถือเท่าไหร่
จันจันจัน จัน อืม อร่อยอร่อย นึกว่ามันต้องอุ่นให้ร้อนแต่มันร้อนเลยเหรอ perfect อะ
แต่แบบนี้ก็โอเคเนาะ
คือกลิ่นทงคัตสึตีอะ
ทุกคนตอนนี้เราก็ลงจากสถานีแล้ว ซึ่งมันชุลมุนวุ่นวายมาก กำลังจะเข้าที่พัก แล้วแบบ หลงไปหลงมา แต่ว่าจะได้เข้าแล้วแหละดูทรง ฝนตกปล่อยๆ แต่อากาศดีมาก คาดว่าจะไม่หลงอีกแล้วแหละ ไอ้เหมย ใกล้ความจริงแล้วทุกคน อีกนิดเดียวเท่านั้น ไปกันต่อ ถึงแล้ว อย่างน้อยอากาศก็ยังดี นี่ได้เข้าห้องมาแล้ว เปิดประตูมาเมื่อกี้ แล้วก็ มาพบกับตู้รองเท้า แล้วก็จะมีร่ม4 คัน <laughs> ตกแล้ว คือยังไม่ทันทำอะไรเลย แค่วางของ แล้วก็โซน kitchen แล้วก็โซนอาบน้ำ แล้วก็มี อ่างกับที่ซักผ้า อันนี้ดูฟินนิดๆ อ่างมันเล็กแต่ว่า ใช้สอยอย่างประหยัด เจออะไรอยู่ข้างใน มันแกะ เอ้ย อ๋อ ทำไมฉันเปิดตรงนั้นไม่ได้ แกเปิดได้ ลึกมาก ก็คือเอาตัวแกขึ้นไปได้เลย อันนี้ก็จะเป็น อังอังอัง อ้าวปิดไฟไหม
เฮ้ยมันมีแบบความที่มันยังไม่อุ้ย
คืออะไร คือเปลี่ยนสีได้
นี่ไงมันมีความที่แบบก่อนนอน
อ๋อสลัว ก็จะเป็นประตูโดเรมอน
ไฟจะขึ้นมา
ซึ่งเราก็จะแบ่งห้องนอนแล้วใช่ไหม ใช่ เราจะไปนอนห้องนั้น ดิวแบบงงๆ นี่แหละนี่แหละ ก็ เปิดแอร์ไว้ ขนาดเปิดแอร์แล้วทำไมตรงนี้มันดูอุ่นๆมันอาจจะเพิ่งเปิดแหละเออ นี่แหละซีนนี้ พ่อทักทายกล้องหน่อย เอ๊ะ อันนี้คือเรียวเกินนะคะ
ค่ะ
เรียวเกินอ่ะ เห็นพุงน่ารักมาก ญี่ปุ่นสุดๆ ก็มันญี่ปุ่นนี่ แต่อากาศดีจริง
ปกติพี่มาญี่ปุ่นมันจะเย็นกว่านี้มากเลยอะ
หรอ รถน่ารักมาก Lost in Japan ลงแล้วลงอีก ไปกันต่อ <laughs> ขนาดดอกไม้ข้างทางยังสวยอะตอนนี้คือเหมือนเดินกลับมาที่เดิม คาดว่าจะไม่หลงอีกแล้วแหละ เพราะว่าเราต้องไป Nippori Station แต่ว่ายังไม่ถึงไงล่ะ ยังไม่ถึงที่ไหนเลย จะได้ถ่ายคอนเทนต์ไหมวันนี้ เราจะตั้งชื่อทริปนี้ว่า สู้ชีวิตไปด้วยกัน Lost in Japan ตืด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 
น่ารักเนาะแล้วน้องปลายิ้มอ่ะ
ชิบะน่ารักมากเลย มา
เขามีหมาทุกคนเลย
ดูกันว่าเราจะได้เจอหมากี่ตัวบนโลกนี้ เอ้ย กี่พัน เจอหมาอีกตัว หลังจากที่งมหากันอยู่นานในที่สุดเราก็ได้ตั๋วมาแล้ว one day ticket สรุปก็คือ มาโตเกียวสกายทรีเพื่อกินข้าวก่อน แล้วก็ยังไม่ได้ไปวัดอาซากุสะ เพราะว่าเกิดเหตุการณ์หลงครั้งยิ่งใหญ่มากก็เลยหาอะไรกินก่อน สูงมากแสบตา
ฮัลโหล
นี่มาด้วย
ฮัลโหล
พยายามถ่ายให้เห็นอยู่นะเนี่ย อันเนี้ย มุมนี้มุมนี้
เออต้องมุมนี้ว่ะใช่ใช่ใช่ เออสวยดี
เย้ ใบเสร็จมาเป็นแบบ <laughs> สั่งไปกี่อย่างโห ยาวมาก จุใจไหม คือใหญ่กว่าที่คิดมาก
เกินอ่ะ
ทำเกินทำถึง คือไม่คิดว่ามันจะใหญ่แบบเป็นแก้วเบียร์ขนาดนี้ อึ้งทึ่ง ของพี่แนน เออ คืออึ้งอ่ะ เอานี้ไปด้วยปะ ชนแบบแกล้งๆ 1 2 3จน ประเด็นคือตอนแรกไม่รู้ว่า มันมีน้ำเปล่าอยู่ตรงนั้น แล้วคือเพิ่งมาเห็นตอน ลงมาตรงนี้ ตอนมานั่งตรงนี้ ได้ทุกคนแล้ว นางแบบปะคะ สวยมาก
ตอนนี้ก็4 โมงไปถึง5 โมง ผิงจองไว้2 ทุ่มใช่ไหม
ใช่ บัส ตอนนี้เรา กำลังจะไปอูเอโนะต่อ ซึ่งตอนนี้เราอยู่อาซากุสะ อุ้ยโคโค่อยากกินโคโค่ อยากกินมากอ่ะ
หรือสักวันเราจะมากินข้าวเย็นกัน
จัดไป
ที่นี่มาดูว่ารสชาติจะต่าง
เออ แต่วันนี้เราต้องไปไอ้นี่ด้วยนี่หว่า ซื้อรองเท้าหรือเปล่า ตอนนี้เราเปลี่ยนเป้าหมายจะไป วัดอาซากุสะก่อน นี่
คนดูบอกเมื่อไหร่จะให้เห็นหน้า
เห็นไหม ไม่เห็นหน้า จบ มันจบ ถ่ายแบบนี้ก็ถือว่าเช็คอินแล้ว
บูธอย่าออกอย่าออก
ต่อไปก็ไปกินไอติมชาเขียว
ไม่น่าฟัง อะไรอะ
ไฟค่อนข้างจะกระตุก
ดุกดิกนะ มาใกล้ๆหน่อยค่ะมันต้อง เอาทำนะ แป๊บนึงเดี๋ยวนะหนึ่งสองสาม
ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไป อูเอโนะต่อ ซึ่งมันอยู่ตรงนั้นเห็นไหมตอนนี้อยู่อูเอโนะแล้ว อยากหมุนน่ะ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยไป หนูว่าตอนดึกคนอาจจะเยอะกว่านี้ปะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เรามาซื้อรองเท้าซึ่งที่เราเป็นคน
ถูกแล้วพี่เราเป็นคนจ่ายได้คนละคู่แต่ก็คือ
ให้
ใส่ทั้งสองคน
ถูก
สลับกันได้เพราะว่าขาเท่ากันฮะ
ใช่แล้ว ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเตรียมการ
เตรียมการ
ขอบคุณขอบใจไม่ได้
ขอบคุณ
thank you
ถูก
ใช่ ซึ่งที่เรามาซื้อเพราะว่าที่ญี่ปุ่นน่ะรองเท้ามันถูกกว่า ขอบคุณขอบใจค่ะไม่ได้ thank you
แล้วมัน อะไรว่าเตรียม
ทุกคนเราใส่ฮูดแบบนี้ค่ะ เฮ้ยจัดหน้ามาดี จริงเรายังไม่ได้อวดเพชรตรงนี้เลย คือเราติดมาทำไมก็ไม่รู้ มันถ่ายรูปออกมาก็ไม่เห็นงงมาก ถ่ายคลิปก็ไม่เห็น จะทำให้มันเห็นด้วยกันหันหน้าด้านนี้
คือปกติแกหันหน้าด้านซ้าย
เออใช่ไงปกติหันด้านซ้ายแต่ติดด้านขวางงมาก
แล้วไม่ติดด้านซ้าย
กำลังจะไปอุเอโนะเพราะว่าจะไปทีมแลบต่อนั่นเอง ชอบกิมมิคแพนด้ามาก มันน่ารักนะรู้ไหม
ราเมง
โอ๊ยปากซีดแล้วอะ เดี๋ยวค่อยเติม ไปหมดละ ในที่สุดเราก็ถึงทีมแลบไพลเน็ต หน้าแดงมาก
โห
ประเด็นคือเรามาก่อนเวลา 20 นาทีอะ รอจนกว่ามันจะ2
ง่วงอ่ะ
ทุ่มแล้วคือคนเยอะกว่าที่คิดไว้มาก
คือเขารู้หมดเลยว่าโปเพราะว่าสายมูนะคะจบ
ไปดู vlog คนอื่นมาเขาบอกว่า ตอนดึกๆคนไม่ค่อยเยอะแต่ว่าวันนี้คนเยอะคืออึ้ง
คือเป็นงั้นไป
แต่ว่าดีนะที่จองผ่านเว็บแล้วก็เขาน่าจะให้ถอดแล้วไปถอดรองเท้าจ้า แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปดูกัน
ยังได้อยู่ยังได้อยู่
นี่จะดูตรงนี้
ฟ้าเลย
หน้าฟ้าเวอร์ทุกคนช่วยด้วยค่ะ
โอ้แกมันลึกมาก
เราน้ำท่วม
แกมันลึกอยู่นะ
แต่เข้าได้ไหมนี่ เออลึกจริง
อยู่เด้อ
<laughs> ดีนะฉันหกเยอะอยู่ แม่ปลาบูทองปะ
ไหว
หน้าแดงอีกแล้วคือคอนเทนต์วันนี้คือหน้าแดงค่ะ
นี่ อ่าหน้าม่วงละ ยังไง สิวันก็วัดของหาสิ ตอนกลางวันน่าจะเลิศมากเลยอ่ะ
แต่ตอนกลางคืนก็สวยนะเพราะว่ามันเล่นแสง เออมันสวยมากจริง
ไป
อุ้ยสาวดอกไม้เวอร์
สวยมากคุณนะ
กำลังกลับบ้านแล้ว กับที่พัก
คือสักทีอ่ะ เราแบบไม่ได้นอนกันมา นานมากอ่ะ
ใช่ก็คือทั้งวันนี้ไม่ได้นอนเลยค่ะ
คือแทบจะวันหนึ่งอ่ะ หลับไปแบบไม่ถึงชั่วโมงอ่ะเราหลับบิ่มๆอยู่บนเครื่อง
หิวมาก
แล้วก็คิดว่าน่าจะนอน
ใช่แล้วชีวิตเราก็มีแค่นี้และพรุ่งนี้ก็จะตื่นไป
เพราะว่าไม่ไหวแล้วล้ามาก
ฟูจิต่อ ก็คือตอนนี้ตื่นแล้วจริงๆก็ตื่นมาสักพักแล้วแหละแต่ว่า ขี้เกียจลุกเพราะว่าตอนนี้ลุกมาอาบน้ำแล้วแล้วก็ จะ นั่งรถไปรอบๆฟูจิแล้วก็ไปถ่ายรูปกัน แล้วคือเมื่อคืนเล็บหลุดแต่ว่าเดี๋ยววันนี้ค่อยติดใหม่ คือสะดุ้งตื่นมาเองอะนั่นแหละเสียงตอนนี้ก็คือเหมือนเพิ่งตื่นมาเพราะว่าจริงๆมันก็เพิ่งตื่น แค่นั้นแหละไปอาบน้ำก่อน มื้อเช้ารองท้องวันนี้ เรานำเสนอ มันจะลงมาไหม ไม่ลง เรายอมแพ้กับการ ตัวแม่ลง
โอ้แม่คือใส่ข้างนี้ไม่ได้
ตัวแม่ใส่รองเท้าไม่ได้เวอร์ โอเค ไป เราจะไปขึ้นรถนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะไปภูเขาไฟฟูจิไปรอบๆ แล้วก็ไปถ่ายรูปกัน ซึ่งเราเช่ารถ Let's go
ขึ้นตรงไหน
เอ้ยได้แล้ว มาซื้อไดฟุกุ มันมีรสอะไรบ้างวะ
This is strawberry.
Choose
เอาไหน
this ไหม
This one โอเค
This one. Okay, thank you.
อืม
ありがとうございます。
ต่อแถวรอกินทาโกะ สั่งอันนี้ ทุกคนเราได้แล้ว น่ากินมาก กินไปแล้ว อร่อยมาก
คือแดดแรงมากทุกคน
ตอนนี้เรามาถึงฟูจิแล้ว ซึ่งเรามาแวะซากุระก่อนท้องฟ้าโคตรขี้โกงอะตอนนี้กำลังเดินไปที่ไหนไม่รู้
เดินไป
จุดถ่ายรูป
ตรงที่เขาถ่ายรูปกันแล้วแบบจะเป็นเหมือนร้านแล้วก็ด้านหลังเป็นภูเขาไฟฟูจิ
ใช่แล้ว
เนาะ
โอ๊ยปวดขาช่วยด้วย
ตอนนี้ก็คือกำลังเดินคืออากาศดีมากทุกคน
โอ๊ย ลืมดูว่า ข้างหน้าเป็นต่างระดับ Yes จะไปลอสันก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปลอสันเสร็จแล้วก็กลับโตเกียว
มายืนนี่เลย มายืนตรงกลาง
กลับมาจากฟูจิแล้วทุกคน
ตอนนี้เราอยู่โตเกียวกันแล้ว
ตอนนี้ เมื่อกี้กลับจากที่พักแล้ว ตอนนี้ก็กำลังจะไปร้านปิ้งย่างยากินิคุที่ไหนสักที่
ถูก
ซึ่งหน้าเรามืดมากตอนนี้คือหายไปไหนเอ่ย
แล้วคือเลือกถ่ายตรงนี้ทำไม
ไม่รู้
อ่ะเริ่ม
ก็กำลังจะไปกินร้านปิ้งย่าง ตอนนี้กำลังเดินไป ก็เปลี่ยนอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อย เอาจริงแอบง่วงแต่ก็หิว ไปเถอะ เพื่อเนื้อย่างปิ้งย่างที่เรารัก แต่ก็พรุ่งนี้ก็จะไปดิสนีย์แลนด์มาแล้ว
ชนแก้วกันแล้ว ชนแก้ว
โอ้ burn เวอร์
เนยไหมไอ้ข้าวโพดเนยไหม ไหม
เนยมันสวยมาก
โอ้แต่ไฟแรงมากอ่ะ
จริงเรา burn ไม่ได้ burn เวอร์
ตอนนี้เรามาอยู่จุดเดิมอีกแล้ว ก็คือกินเสร็จแล้วกำลังเดินเข้า
กับที่พักครับผม
ก็ประมาณกี่เมตรไม่รู้ น่า300
หรือมากกว่านั้นไม่รู้เดินไป
แต่ก็ไม่ไกลมาก
หนทางยังอีกยาวไกลเฮ้
คือเดินที่ญี่ปุ่นเป็นอะไรที่ชิลมากเพราะว่าอากาศเขาดี อยู่ที่ไทยคือเดิน100 เมตรก็บ่นแล้วเอางี้
ด็อกเตอร์หมา
เราก็ถ่าย TikTok ฉ่ำไปติดตาม IG
24 ชั่วโมงครับผม
ไปติดตาม IG กันได้ SAYTOTHEMAI นะคะ แล้วเราจะเอาคลิปนี้ใส่ไฮไลท์ไว้
ถึงบ้านแล้วในที่สุดเรามากินไอติมล้างปาก yes กินกันต้องจะแคปไหนเอ่ยงง นี่พอยคืออะไรดู อวดเล็บหรือว่าอวดไอติมไม่รู้ สวัสดียามเช้าวันนี้ ก็คือยังไม่แต่งหน้าแต่ว่ากินก่อน แต่งตัวแต่งหน้าแล้ว yes Outfit of the day ครับ มีสร้อยมีแหวน ตั้งใจทำสิ่งนี้เพื่อมานี้นี่แหละ ไปกันต่อคนเยอะแน่เตรียมรับความวุ่นวาย ดูหน้าติดเพชรละ ข้างหลังคือเสียงอะไรทุกคนอาจจะสงสัย เสียงนี่
Hey boogie oogie bang bang, let's go body body boom boom. Hey boogie oogie bang bang, let's go.
The next station is Okachimachi.
นั่นคือปราสาททุกคนสอยมาแล้ว ชมรมคนรักหมาถูกใจสิ่งนี้ จะลองมาเล่นนี้ก่อนเพราะว่าคิวน้อยดี เย้
ジャングルではいつだって食事の時間だからね。山が見えますか？あれが有名。
って言ったらもういたずらしないかい？
วันนี้มาต่อแถว Splash Mountain นี่จะเป็นล่องแก่ง ต่อแถวอยู่มีคนถ่ายรูปให้เราด้วย สภาพอะได้ไหมพายแล้ว
นี่นะทุกคนยาวอยู่นะถ้าไม่เล่น
จริง
เข้าประมาณอกเรา เธอ หลับตาเหมือนกันเลยอะ
Energy boost boost
หลังจากเราไปผจญภัยพายเรือมาแล้วก็
ได้กินสิ่งนี้
แวะมาซื้อไอติมกับชูโรสเดี๋ยวจะมาชิม มารีวิวนิดนึง
กินเลยเหรอ
เออกินเลยกินเลย อืมอร่อย ลองลองลอง
ไอติมรสอะไรอ่ะ
ช็อกโกแลต
はい、角煮ライスです。はい、ウーロン茶が2点ですね。はい、すいません。お待たせしました。ありがとうございます。
ありがとうございます。ทุกคนคือเรื่องมันมีอยู่ว่า ตึง คือเป็นหมาทั้งตัวแล้วตอนนี้งงมาก อยู่ก็เป็นหมา โอ้ลมเย็นมาก เนาะ
เพราะว่าเรานี่
ยังไม่รู้จะตั้งชื่อน้องว่าอะไร เดี๋ยวค่อยตั้งอาจารย์ ตอนนี้เราเล่นเครื่องเล่น ไปขึ้นเครื่องเล่นแล้วทุกคน
ขึ้นมาแล้ว ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นนิด
แต่เราเลือกที่จะไม่หมุนกันเพราะว่าเดี๋ยวเวียนหัวเพิ่งกินมานะ
ๆลองหมุนดิ
เออหมุนมาล่ะเลือกที่จะไม่หมุนกันเพราะว่าเดี๋ยวเวียนหัว
เออลองหมุน มันสนุกนะมันไม่ได้เวียนหัวขนาดนั้น
เออ
อุ้ยนีโม่ประกาย ดอลลี่ด้วย
คนค่ะ
เฮ้ยไม่ดีครั้ง
เอาเป็นหมดอีกแล้ว
Look at all the beautiful lights. มาแล้ว สวยมาก ว้าว เมื่อคุณอยากใส่เสื้อแต่คุณขี้เกียจถอดกระเป๋า ไม่ วาซาสกี้ กลับแล้ว ไปกินอะไร เนี่ยอะไรกินกัน
bye bye ดิสนีย์แลนด์
เจอกันใหม่ปีไหนไม่รู้
ตอนนี้เราก็ถึงที่พักกันแล้วนะคะ ทำอะไรอยู่คะ ข้อ เรามารับช่วงต่อก็คือกินกันอย่างอร่อยอร่อยเลย อ๋อเหรอ ได้คอนเทนต์ละ
วันนี้อยู่ๆก็โผล่มาที่ชินจูกุเลย แล้วก็เดี๋ยวจะไปฮาราจูกุต่อแต่วันนี้รีบออกบ้านก็เลยเป็นแบบนี้ มาทางเข้าฮาราจูกุแล้ว ขายข้าววัวกับปุริโคระไง เรื่องนี้ เขาน่าจะใส่ background ให้เราแล้ว ปวดอะไรอ่ะ
มาถ่ายรูปกันนะคะ อยู่ตรงนี้แล้วกัน เอามา ถ่ายอยู่ตรงไหนดี
มองกล้องเลยนะ
เต็มตัว อันนี้เต็มตัว
แต่งนะแต่ง
อันนี้โอเคแล้วนะแต่
เออ
อันนี้เราหลับตามากเลย
เออหลับตาไหมอ่ะแม่ มากินเครป
เคต้นตำรับ
กินกิน อยู่ไหนอ่ะ แมวอ้วน กินร้านนี้คุระ มีโคนันด้วย
受付番号949番でお待ち
ได้เข้าร้านมาแล้วหลังจากรอมานานพอสมควร ไปกินแหละ เจอกันตอนอาหารมา สุดก็ได้อีส
อันนั้น อันนี้
ลุ้นกาชาปอง
อันนี้ของพ่อนี่เคได้ไหมไม่ได้
เราจะไม่คาดหวัง
เร็วมาก
ชนะไปแล้วเห็นไหม เสียใจด้วยจ้า
นี่ออกมาเจอโคนัน คือคนหรือมดอะ
อันนี้มันวนนี่มัน
ก็จะเป็นหมาอาชิกุ เหมือนกันจะได้จองวอนไม่ก็ตี เดี๋ยวไปลุ้นว่าจะได้ไข่ เฮ้ยได้สองคนจริงด้วย งงเรียกเจกับจองวอนได้สองคน
อยากได้ ได้ไหนก็ได้อะที่จริง ได้อะไรอะ
อะไรเปิดก่อน
อุ้ยน่ารักมาก
เข้ามาที่ถนน ชิโมคิตาสวะที่จะมาดูเสื้อผ้าวิน น่ารักมากอะ โอ้ยน้องสู้กันเตรียมตัวจู่โจมเวอร์ ไปนอนแล้วเหรอ นอนแล้ว น่ารักมาก เอ้ยหลบเข้ามุมแล้ว เข้ามุมแล้วอ่ะ มองกล้องด้วย เออ
คือเราตามหาประมาณ10 ล้านได้นะเอาจริงๆนะ
แล้วคือกรีดแบบไม่มีเสียง
แล้วมาดองกี้เราคือเจอเว้ย อันนี้
คืออะไรก่อน
ปัดแก้ม แล้วตอนนี้เราจะมาลุ้นว่าเราได้อะไร คือได้อะไร
ไม่คือมันต้องเอาอันนี้ก่อนไง
อ๋อ
ให้มัน
มันต้องลงไปก่อน
คอนเทนต์เหรอ
ทุกคนมันฟูนะ
ลุยไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบ ออกมาเป็นตัวอะไร
ทุกคนมันออก
เฉลยแล้วว่าเป็นชินามอนกับหัว
ได้ cinnamon คือน้องแบบ ขึ้นมาเลยนะ
แอะแต่มันยังไอ้นี่ไม่หมดอุ้ยน่ารักอ่ะ
รักมาก
ทุกคนนี่เราซื้อไอติมมาว่าจะกิน แล้วก็ดังโงะซื้อไม่รู้มันคือมันหมดอายุวันที่ 30 แต่ว่าวันนี้วันที่ 1 ก็คือ 30 เมษายนนั่นแหละ ไม่รู้ว่ามันจะกินได้อยู่ไหม แต่ว่าจะลองถ้ามันไม่อร่อย หรือมันเสียก็จะไม่กินต่อ แต่ว่าตามนั้นแหละ
Your own alcoholic beverages not permitted.
กำลังจะ
You will find a copy of our duty free catalog in the seat pocket.
บ๊ายบาย Japan.
ปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย